โอ้ยฝนก็ตกอีกแล้ว วันนี้จะพามาชมเจ้า Yamaha TMAX SX นะครับ สองพันสิบเก้า เลย ตัวนี้ก็เป็นรถ Big Scooter ที่ผมว่ามันน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมรถ Start Warm เลยหมายถึงจะได้กดบิดเปิดคันเร่งได้เลยนะครับ แล้วก็กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ keyless เราพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียว แล้วก็เอาออกไปขับได้เลย มาดูที่ตัวรถนะครับ นี่ มันจะมีปุ่มใต้เบาะนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นสไตล์ big scooter นี่ก็เก็บของได้ ผมจากที่ดูแล้ว วางแมวได้ประมาณ สองสาม ตัว <laughs> หมวกกันน็อกได้สองใบอยู่นะครับ จากที่ลองดู เบาะมันเปิดแนวเลยนะ เปิดเป็นแนวนี้ ปกติเราจะเจอแต่เปิดแนวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฝาเติมน้ำมันนะครับ ในช่องนี้ก็พอกดมาเนี่ย จะมีตัวสาย สิบสอง โวลต์นะครับ เผื่อจะเป็นตัวแจ็คแปลงชาร์จมือถือได้ ตัวนี้ต้องเปิดสวิตช์นะครับ ไม่งั้นตัวนี้มันจะล็อกเปิดไม่ได้ ผมสตาร์ท warm ไปแล้ว เออใช่อีกจุดหนึ่งนี่ มีเบรกมือด้วย <laughs> รถมันจะไม่ไหลนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นขาตั้งคู่ไว้อยู่ สังเกตที่คาลิปเปอร์เห็นไหมครับ มันจะมีของเบรกเนี่ย ถ้าเป็นไฮดรอลิกเนี่ยก็คือจะเป็นของตัวเบรกกำเบรกฝั่งซ้าย แต่ถ้าตัวเนี้ยสายที่มันเป็นเคเบิลนี่คือจะเป็นเรื่องของตัวเบรกมือนะครับ เพราะว่าสไตล์ big scooter มันจะเข้าเกียร์ไม่ได้ แล้วก็เสน่ห์ของ big scooter จริงๆอ่ะมันจะเป็นสไตล์เครื่องยนต์ที่เป็นขับเคลื่อนด้วยตัวระบบ ซี วี ที นะครับ เนี่ย มันจะเหมือนรถ big scooter เล็กเราที่เราขับขับกันอยู่แหละ ที่จากข้อเหวี่ยงหมุนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นชามสองชามเพื่อเหวี่ยงเหวี่ยงทดทดเกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัว t-max อ่ะมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าจากแกนที่เนี่ยตรงนี้คือเหมือนรถปกติ ถ้าเป็นรถเล็กตรงนี้ก็จะเป็นล้อเลย แต่ t-max มันจะพุ่งเข้าไปผ่านชุดเกียร์ชุดคลัตช์อีกชุดหนึ่งนะครับ มาที่ฝั่งนี้ไอ้มาที่ตัวนี้เฮ้ยเออมาที่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้ถูกละไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นแกนมันจะมาโผล่ฝั่งนี้แล้วมันจะเป็นชุดเกียร์อีกชุดหนึ่งมีเนี่ยตรงนี้จะเป็นชามคลัตช์อีกชามนึงนะครับ ชามคลัตช์เหมือนเกียร์ธรรมดาแต่มันไม่มีคลัตช์ให้กำนะครับ มันจะเป็นระบบเหวี่ยง แล้วก็จะเป็นต่อมาที่ตัวขับสายพานนะครับ มาที่ด้านหลังทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสายพานอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสายพานเวลาเปลี่ยนสายพานต้องเปลี่ยนสองเส้นก็คือสายพาน ซี วี ที ฝั่งนู้นแล้วก็สายพานขับฝั่งนี้อีกทีนะครับ ระบบอลังการมาก <laughs> มา เดี๋ยวลองไปขับเลยแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sx มี traction control นะครับ สามารถปรับโหมดได้ มีโหมด T โหมด S นะครับ โหมด T ก็จะคันเร่งอ่อนๆหน่อย แต่คัน S รู้ว่าจะกระแทกคันเร่งดีกว่า บอกตามตรงผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดว่ามันต่างกันยังไงนะ <laughs> แต่จากที่ลองเปิดคันเร่งรู้สึกว่า S มันดึงดีกว่า ถ้า T มันจะประมาณนี้นะครับ T รู้สึกว่าจะนุ่มกว่า แล้วมี traction control นะครับ โอเค ไปเลยแล้วกัน ไปลองขับดูนะครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งอะเสน่ห์ของตัว Big Scooter กับทุกรุ่นนะครับ ถ้าเกิดใครลองขับเราจะรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นรถที่ขับง่ายขับสบายมากๆเลยนะ ด้วยความที่ว่าส่วนใหญ่อะรถ Big Scooter จะวางจุดศูนย์ถ่วงเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เครื่องยนต์มันจะเป็นสูบนอนนอนลงไปกับพื้นเลย แต่ถ้าเกิดดู tmax นี่จะต่ำเป็นพิเศษนะครับ คือสูบมันนอนแบบนอนจริงจัง แล้วก็มีเรื่องตัวชุดเฟืองชุดเกียร์ชุดขับหลังไอตัวชุดสายพานขับหลังที่มันอยู่ระนาบเกือบจะระนาบเดียวกันอยู่ติดพื้นเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนสไตล์ของมอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่มันจะเป็นเครื่องทรงสูงๆขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งแหละที่ทำให้สไตล์ของรถจุดศูนย์ถ่วงเครื่องต่ำเนี่ยมันทำให้ feeling การขับขี่นะเวลาเข้าโค้งหรือว่าเทโค้งเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมา มันทำให้รู้สึกว่ามันพับง่ายขึ้นนะครับ สไตล์รถจุดศูนย์ถ่วงต่ำบวกกับขนาดล้อที่มันไม่ใหญ่มาก สังเกตว่า Big Scooter มันจะไม่ได้เป็นยางใหญ่ๆ เหมือนสไตล์ของพวกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั่วไปนะครับ มันจะเป็นยางบอลลมกลมๆเล็กๆ ซึ่งจุดนี้มันก็เลยทำให้ Big สไตล์ Big Scooter มันขับสนุกเลยทีเดียว แล้วก็บวกกับ tmax นะ ด้วยกลไกเกียร์ตัวเกียร์ เราจะรู้สึกถึงการมี Engine Brake อ่อนๆ ของตัว tmax นะครับในเวลาเราเปิดคันเร่งมาแล้วผมยกคันเร่งเนี่ย จะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันเหมือน Big Scooter มันมีมันมี Engine Brake วะ <laughs> ซึ่งไอตัวนี้มันก็คือตัวที่มันต่อพ่วงมาจากตัวชุดเกียร์ที่มันผ่านชุดคลัตช์ตรงนั้นแหละ โดยปกติถ้าเกิดเป็นสกูตเตอร์จ๋าแหละ เวลาเราเปิดคันเร่งมาหรือแม้กระทั่งขับเพื่อขับทั่วไปเนี่ย เวลาเรายกคันเร่งมันจะรู้สึกว่ารถมันไหลไปเรื่อยๆนะครับเราจะแทบจะไม่รู้สึกถึงการมี Engine Brake เลยด้วยคำว่า ซี วี ที นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเรื่องตัวเฟืองเกียร์เข้ามาฉุดรั้งอะไรไว้นะครับ แต่พอ tmax นะมันมีตัวกลไกตัวนี้แหละที่ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันเป็น big scooter ที่มี Engine Brake นะเว้ย <laughs> อ่อนๆนะครับ แบบกำลังดีไม่ถึงขนาดแบบว่าเราแบบสับสองมาตบหนึ่งแล้วหน้าหึ่งลงไปนะ แต่พอเราเปิดคันเร่งมายกมามันก็รู้สึกว่า เออ มันมีอะไรที่มันลังๆไว้หน่อยนะครับ ก็ทำให้ feeling การขับขี่มันจะไม่แบบรู้สึกว่าเปิดคันเร่งแล้วมันดึงๆไปเลยนะครับ คือผมว่าถ้าเกิดรถที่มันไม่แรงมากอาจจะไม่ค่อยมีผลแต่ระดับตัวเนี้ยห้าร้อยสามสิบซีซีเนี่ยพอมันมีลังๆอ่อนๆไว้มันก็เลยทำให้รู้สึกขับแล้วมันมั่นใจขึ้นนะครับ คำว่า ซี วี ที เนี่ยมันก็จะเป็นเกียร์มันอารมณ์เหมือนรถยนต์แหละเราจะรู้ไม่รู้สึกถึงการต่อเกียร์นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบสายพานที่มันเหวี่ยงบานออกจากชามนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากอารมณ์คล้ายๆกับรถเล็กแหละ แล้วมาพูดถึงตัวเครื่องยนต์หน่อยอย่าบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้โคตรเจ๋ง นอกจากมันเป็นสองสูบนอนนะครับมันเป็นห้าร้อยสามสิบซีซีให้เป็นสองสูบนอนลงไปเนี่ย นอนไม่พอมันยังเป็น feel มัน มีการวางข้อเหวี่ยงที่สามร้อยหกสิบองศานะครับ ที่ลูกสูบสองสูบนะมันจะขึ้นลงพร้อมกันมันจะชักเข้าชักออกอย่างนี้พร้อมกันนะครับ สไตล์ของรถ อารมณ์เหมือนพวก เอฟ แปดร้อย จี เอส นะครับมันจะไม่เหมือนพวก อี อาร์ หรือว่ารถทั่วไปที่ลูกสูบจะสลับซ้ายขวานะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นข้อเหวี่ยงสามร้อยหกสิบเลยก็คือขึ้นลงพร้อมกันเลยแต่จะสลับฝั่งจุดระเบิดกันนะครับ แต่ความเฟี้ยวของคันนี้คืออะไรรู้ไหม เป็นรถสองสูบที่มีสามสูบ <laughs> หลายคนฟังแล้วมันคืออีหยังวะ มันจะสองสูบมีสามสูบได้ไงถ้าเราลองเปิดเครื่องของตัว t-max ขึ้นมาตั้งแต่ตัวห้าร้อยตัวเก่าแล้วนะครับยันขึ้นมาถึงตัวตัวนี้รู้สึกว่าจะใช่เหมือนกันนะน่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมันจะมีสองสูบเนี่ยที่มันแทงขึ้นแทงลงไปด้านหน้านะครับตรงสูบนอนนะอันนี้ปกติแล้วขึ้นลงปกติแต่มันจะมีถ้าดูที่ข้อเหวี่ยงหรือว่าดูที่ก้านเนี่ย crankshaft ตัว crank pin จะมีสาม สามแข้งนะครับคือจะมีสาม สาม crank pin ก็คือเอาง่ายจะมีสามก้านอ่ะแล้วเรามองไปฝั่งตรงข้ามมันเหมือนจะเป็นเครื่องบ็อกเซอร์มีอีกสูบหนึ่งที่อยู่ตรงกลางแล้วแทงเข้าไปที่วิ่งไปที่หลังรถนะครับ คือสองสูบแบบขึ้นหน้าถอยหลังแต่อีกสูบหนึ่งอ่ะมันจะ ยิงไปด้านหลังนะครับแต่ตัวนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นตัว เขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นตัวลูกสูบที่ใช้จุดระเบิดหรือตัวที่สร้างกำลังนะครับแต่มันคือ balancer Yamaha ใช้ชื่อว่า Yamaha ไอตัว Cylinder Balancer นะครับหรือ Balancer ไอ Cylinder เนี่ยแหละ <laughs> ไม่รู้ตัวไหนสลับกันนะ มันเป็นลูกสูบที่ คือเอาง่ายเหมือนสร้าง balance ให้กับตัวข้อเหวี่ยงนะครับทำให้เครื่องมัน smooth ขึ้น โดยปกติเครื่องยนต์สองสูบมันจะมีอาการที่มันสั่นนิดนึง แต่ตัวนี้คือโอเคมันก็ยังสั่นแต่แต่ผมว่ามีความรู้สึกว่ามันจะนุ่มเป็นพิเศษนะครับสไตล์แบบอันนี้คือแหละนี่คืออีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Yamaha T-Max นะครับ โอ้ปาดงี้ไม่ดีนะเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผม เมื่อกี้มาเร็วไปนิดนึงต้องขออภัยด้วย <laughs> คันนี้ท่ออาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับท่อเดิมสนิทเลย ขับสนุกกว่า big scooter มันก็จะเป็น feel ที่แบบเออแม่งขับสนุก ขับสนุกไม่เหมือนใครนะครับ มันจะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่เออผมว่ามันก็เหมือน feel เหมือนขับพวกรถเล็กแต่มันแรงขึ้นแต่ผมว่ามันมันหลายๆอย่างมันเพิ่มเติมขึ้นนะหลายคนจะไปเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับแต่อย่างที่บอกตัวเนี้ย มันมีเทคโนโลยีอะไรที่มันมากขึ้นมี traction control มีระบบอะไรมากมาย เอ บี เอส ช่วย safety นะครับทำให้ตัวรถเนี่ย คือ มันก็จะมีระบบความปลอดภัยที่มากขึ้น บอกตรงๆไอ้โหมด T กับโหมด S เนี่ยเออเนี่ย T รู้สึกว่าคันเร่งมัน เหนียวขึ้นนะครับ ส่วนตัว S น่าจะเป็นสปอร์ตปกติแหละโอเคเอาไว้ที่ฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วด้วยเอ้ยไม่ใช่หรอเป็นคันเร่งสายเอ้ย หรือว่าน่าจะสไตล์เหมือน Yamaha นี่แหละเพราะว่าผมดูเบื้องต้นอันนี้ถ้าเกิดใครรู้เม้นบอกผมทีนะครับคือผมดูเบื้องต้นเขาบอกว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับแต่มีสายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเหมือนพวกสไตล์ตระกูลของ อาร์ วัน ตัวก่อน สองพันยี่สิบ หรือว่า ตัว อาร์ หก ก่อน สองพันยี่สิบ นะครับที่ยังคงมีสายคันเร่ง วิ่งไปที่ตัวลิ้นปีกผีเสื้อแล้วตะกลายเป็นคันเร่งไฟฟ้าที่ตำแหน่งตัวลิ้นปีกผีเสื้อแทนน่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันนะบอกตรงผมไม่เคยรื้อเครื่องตัว t-max เหมือนกันแต่ถ้าดูจากที่เขาเขียนว่า คันเร่งไฟฟ้าก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอ้ยฝนจะตกอีกแล้ว <laughs> มันว่ะ <laughs> มันเป็นรถที่แบบขับสนุกนะรู้สึกว่าพลิกเลี้ยวไปพลิกเลี้ยวมาทำได้ง่ายนะอย่างที่บอกด้วยความว่ามันมีจุดศูนย์ถ่วงเครื่องที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วช่วงล่างผมว่ามันนิ่งดีนะ แล้วก็ตัวเบรกอย่างที่เผื่อว่าคนยังไม่ทราบนะครับเบรกขวาฝั่งขวานี่คือเบรกหน้าส่วนฝั่งซ้ายนี่คือเบรกหลังนะครับ อืม ก็ถือว่าผมว่ามันก็ถือว่าเป็น big scooter ที่มันเป็น feel ที่หลายคนว่าเขา ไปดูที่นิตยสารหรือว่า magazine เมืองนอกเขาจะบอกนะว่า T-Max นี่คือเป็นตัวรถ big scooter ที่ดีที่สุดนะครับ <laughs> แต่ผมว่าด้วยความที่มัน ใช้ระบบแปลกๆนั่นแหละ แต่ผมว่าไอ้แปลกกว่าผมว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี อะแปลกกว่าแต่พูดไม่ได้ เอ็กซ์ เอ ดี วี มันเป็นโมเดลยุคที่มันออกมาหลัง t-max นะครับ t-max คือมีอย่างนี้มานานแล้วในช่วงแบบ สี่ห้า ปีที่แล้วอะ รถสไตล์ที่แบบว่า รถมีสองสูบแต่ใส่ลูกสูบไปสามสูบเพื่อสร้าง balance ให้กับข้อเหวี่ยงนะครับแปลกแต่จริงผมก็เพิ่งเคยเจอในรถรุ่นนี้แหละ <laughs> หลายคนผ่าเครื่องมาคงจะงงว่าเฮ้ยรถมันเห็นอยู่ว่ามันมีสามก้านเห็นมีอยู่สามลูกสูบนะครับถ้าเรามองจากด้านล่าง อารมณ์มันจะวางเหมือนเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เลย แต่จริงๆแล้วมันมีแค่สองสูบเนี่ยที่ใช้ในการสร้างกำลังจุดระเบิด นี่รถเดิมๆเนี่ยขับมันขนาดนี้แล้วแม่งโคตรนุ่มเลย แล้วก็พอมันเป็นสายพานขับเคลื่อนเนี่ยอย่างตัวเก่ามันจะเป็นโซ่นะครับตัวนี้เป็นสายพานเป็น belt เนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มเงียบนะ นุ่มเลย เงียบด้วย เราจะได้ยินเสียงมันที่มันเป็นเสียงชามชามเหมือนในรถเล็กปกตินะครับก็อันนี้ feel ก็เหมือนสกูตเตอร์ปกติ อืมอืมอืม แล้วก็มาตรปัดเรือนไมล์ ก็เป็นซ้ายขวาปกตินะครับ ฝั่งซ้ายเป็นความเร็วผล ฝั่งขวาเป็นวัดรอบ ผมนี่เหมือนคลิปนี้เหมือนแอบ ขับแบบ ไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนรู้สึกแอบจะวนแล้ว แต่ก็พูดหลายคนแหละ ผมว่าต้องลองขับนะครับ แล้วจะรู้ว่า feel ของคำว่า Big Scooter มันจะมีเสน่ห์ของมันที่เออมันไม่เหมือนใครนะครับ มันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนนะไม่เหมือนจริงๆ เป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะครับพลิกเลี้ยวง่ายขับง่าย ขับสบายนะครับ เราไม่ต้องคอยเข้าเกียร์ด้วย อย่างที่มีคนพูดถึงตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นั้นเขาเป็นอารมณ์เกียร์แบบ Dual Clutch นะครับ ที่เป็นมีเกียร์แหละ แต่เกียร์มันเข้าให้ แต่ตัวนี้มันยัง T-Max เนี่ย ผมว่ามันยังเป็นอารมณ์แบบเกียร์ เป็น Big Scooter ที่เป็น Big Scooter อยู่นะครับ แต่เสริมชุดเกียร์ชุดคลัตช์เข้ามาเพื่อให้ระบบมันดีขึ้น แล้วก็คนนั่งคนนั่งว่าสบายแล้ว คนหลังนี่ก็ ถ้าเกิดใส่เบาะพนักพิงหน่อยนี่มีหลับได้นะ <laughs> มันยิ่งสบายนะครับ ฟ้าครึมๆงี้เหมือนฝนจะตกอยู่แล้ว แล้วก็ขนาดถามว่ามันใหญ่ไหม โอเคขับแล้วรู้สึกมันใหญ่ เฮ้ย นี่รถอะไรวะ สามร้อย แซด เอ็กซ์ ไอ้สามร้อย แซด เอ็กซ์ แน่นอน ดูจากทรงนะครับ ผมจำริ้ว ผมจำ curve หลังคาได้ สามร้อย แซด เอ็กซ์ แน่นอน แซด สามสอง แต่ใส่ skirt ใส่ body wide body ซะงงไปหมดเลย <laughs> แต่ไม่งงมันก็เป็นอารมณ์แบบหลอกหลอกให้ไม่รู้นะครับว่าเป็น สามร้อย แซด เอ็กซ์ แต่ผม confirm เลยเมื่อกี้ สามร้อย แซด เอ็กซ์ แน่นอน ไม่อยากโม้ว่าผมจะสาวก Fairlady นะครับ <laughs> ขับมาหมดแล้ว แต่ส่วนตัวผมชอบนะ สามร้อย แซด เอ็กซ์ เป็นอะไรที่แบบคลาสสิกโคตรๆอะ อารมณ์มันเป็นยุค gen เดียวกับพวก Supra พวก จี ที โอ หรือ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ อ่า ซึ่ง สามร้อย Z นี่สรุปจะ มาพูดถึง t-max หรือ สามร้อย แซด เอ็กซ์ สามร้อย แซด เอ็กซ์ ผมว่ามันก็เจ๋งดีแหละ มันเป็นรถยุคแรกๆเลยที่มีแบบระบบขับเลี้ยวล้อหลัง เป็นระบบ High Class โอ้โหอะไรมากมายนะครับ ในยุคนั้นนะ ผมว่าแบบมันไม่แพ้ จี ที อาร์ เลยแหละ แต่มันอยู่ในรูปของรถขับหลังนะครับ ไม่ได้ขับสี่ เจ๋งดีอะสมัยก่อนนิสสันทำรถแบบแนวดีนะครับ หลังๆตอนนี้เหลือ ตอนนี้เหลือแต่ จี ที อาร์ กับ Fairlady แล้ว Fairlady สามเจ็ดศูนย์ ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนโฉมเมื่อไหร่ ลากมายาวแล้วนะครับ <laughs> เออ วน tmax แล้วอยู่ๆ tmax ก็หายไป <laughs> อ่ากลับมาแล้ว นี่ เนี่ยพอเราขาตั้งลงปุ๊บมันก็จะดับทันทีนะครับสไตล์ของ Big Scooter เขาถึงต้องมีขาตั้งคู่ให้เผื่อกรณีเราจะวอร์มรถยามเช้าๆนะครับแล้วไปแล้วก็ หลายคนเนี่ย บางทีขับมาถึงปุ๊บจอดแล้วดับเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่ากดดับเครื่องหน่อยเพราะผมเคยเจอแล้วลูกค้า ลืมกดดับเครื่องแล้วแบตหมดนะครับคือถ้าแบตเจ๋งๆก็ลืมแป๊บเดียวมันยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่บางทีถ้าเกิดแบตอ่อนแบบไม่ค่อยได้ขับแล้วลืมกดมันกลับมาสตาร์ทไม่ติดเป็นเรื่องเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะหงุดหงิดเอาได้ <laughs> อ่า ตอนนี้ก็พาไปวิ่งเล่นนะครับกลับมาคลิปลองขี่ช่วงนี้ที่คลิปนี้หายไปเพราะว่าหน้ามันหน้าฝนนะครับเนี่ยแต่วันนี้โอเคฟ้ามันก็ มีเมฆหน่อยแต่ฝนยังไม่ตกวันนี้ก็ถือโอกาสเอาคันนี้ไปลองแล้วกันเพราะว่า ไม่มีโอกาสเฮ้ยผมเคยขับไปแล้วคลิปหนึ่งนะตอนนั้นนานแล้วแต่ก็เอามาให้ลองทีแล้วกันแต่ตัวนี้มันคือตัวใหม่คือตัว ห้าสามศูนย์ sx นะครับ sx อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำมากเพราะว่าลูกสูบอ่ะมันแทงเข้าไปตรงนี้ อยู่ประมาณเนี่ยลูกสูบมันอยู่นี้มันจะไม่เหมือนรถปกรุ่นอื่นนะครับที่ส่วนใหญ่เครื่องยนต์มันจะตั้งขึ้นมาอย่างนี้ครับแต่ตัวเนี้ยลูกสูบขึ้นมาอย่างนี้ข้อเหวี่ยงอยู่ตรงนี้แล้วก็พ่วงสายพานมาตรงนี้แล้วก็ เป็นชุดเกียร์ตรงนี้แทงไปฝั่งนู้นแล้วก็มาออกที่สเตอร์เอ้ยไม่ใช่สเตอร์นะตัว ตัวขับขับสายพานหน้านะครับวิ่งไปที่สายพานใช้สายพานวิ่งไปด้านหลังเพื่อขับอีกทีหนึ่ง ดิสคู่ด้วยเบรกหน้าอันนะไม่ธรรมดาจริงกับ Yamaha T-Max นะครับ ก็ ผมว่า ไม่น่าอยู่นานเพราะว่าช่วงนี้อยากบอกว่า Big Scooter กระแสตอบรับมาแรงมากอย่าว่าแต่ T-Max เลยแค่พวก X-Max N-Max หรือว่า Forza สามร้อยนะ มาปุ๊บไปปั๊บทันที ใครหาอยู่ก็ลองมาดูได้นี่เพิ่งมาไม่แน่ใจว่าถ่ายรูปหรือยังราคาเขาอยู่เลขสามเท่านั้นนะครับขอแท็บไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะว่าผมอยากให้เข้าไปดูได้ดูราคาจริงๆที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dbigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาก็ Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับนะเดี๋ยวเอาไปเก็บข้างในก่อน เดี๋ยวฝนจะตก หรือว่าติดต่อเซลล์เลยก็ได้ เสียงมันนุ่มนะ คือมันนุ่มสไตล์ของเครื่องยนต์ วางข้อเหวี่ยงสามร้อยหกสิบเนี่ยมันก็จะลงเหมือนเสียงเหมือนเครื่องบ็อกเซอร์ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า เอฟ แปดร้อย นะครับเสียงประมาณนี้แหละ มันก็จะนุ่มๆหน่อย ล็อก โอเควันนี้เรื่องราวเดี๋ยวมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ